ไม่ใช่ให้แค่เรามีชีวิตอยู่แต่พระเจ้าให้สติปัญญาแก่เราด้วย แต่เราใช้ปัญญาของเราอย่างไร อันนั้นต่างหาก ที่สำคัญ สติปัญญามาจากพระเจ้า ถ้าใช้ถูก ก็เรียกว่าประพฤติชอบ ถ้าใช้ผิดก็เรียกว่าทำบาป บางครั้งการ การใช้สติปัญญาในการทำบาปก็ต้องใช้สติปัญญานะเหมือนอานาเนียกับสัฟฟิลา เขาใช้ปัญญาในการทำอะไร ทำบาปใช่ไหม อย่างดาวิดที่ทำความผิดกับบัตเชบา ใช้สติปัญญาไหม ให้สามีไปอยู่หน้ากองทัพที่สุดใช่ไหม ล่นถอยหลังนี่เขาใช้สติปัญญานะ วันที่ซาโลมอน ตัดสินเรื่องลูก ของหญิง แพศยาสองคนถามว่าอันนั้นใช้สติปัญญาในความบาปหรือความชอบธรรม ความชอบธรรมเห็นไหม พระเจ้าไม่ได้แค่ประทานชีวิตให้กับมนุษย์ พระเจ้าบอกตั้งแต่สมัยนู้นเลย สมัยอาดัมเอวาบอกว่า เจ้าจะออกไปทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำ แผ่นดินจะให้พืชหนามแก่เจ้าถามว่ามนุษย์ต้องใช้ปัญญาขนาดไหนถึงจะมีกิน พระเจ้าไม่ได้แถมแต่พระเจ้าให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าในชีวิตเราทุกคน นั่นคือจิตสำนึก ที่เราเมื่อเรารู้สึกว่าเราทำบาปแล้วเรารู้สึกเราเป็นคนไม่ดี นั่นก็เรียกจิตสำนึก แต่เมื่อเราได้รับการฟื้นฟูฟื้นใจเรารู้สึกมีกำลังนั่นก็คือจิตสำนึกนั่นคือวิญญาณของพระเจ้า แต่ถ้าเราใช้สติปัญญาของเราไม่สามารถควบคุม ความคิดหรือร่างกายได้ เรากำลังจะ อยู่ใน การทดลอง บอกตรงๆว่าการทดลองมาจากมาร แล้วมารก็ให้สติปัญญาด้วย แต่โฉดทั้งนั้นเลย มารบอกเอวาว่าอะไรจำได้ไหม นะ จริงหรือใช่ไหมเจ้าจะทำไม ไม่ตายจริงดอก พระเจ้าไม่อยากให้พระเจ้าเป็นเหมือนเจ้า มารใช้ปัญญาเหมือนกัน แล้วมารก็ใส่สติปัญญาให้กับมนุษย์ด้วยแต่เป็นปัญญาแห่งความโฉดเขลา มารก็ฉลาดขนาดกับพระเยซูมารเว้นไหม มารก็ใช้สติปัญญาบอกว่าถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้าแท้จริงแล้วให้ท่าน อันที่หนึ่งเลยเสกอะไร เสกก้อนหินเป็น ขนมปังสิ สองเมื่อมารพาพระองค์ขึ้นไป จงโจรลงไปสิ ทูตสวรรค์จะรองรับท่านไม่ใช่เหรอ นี่คือปัญญา ฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกทุกคน เราใช้ปัญญาของเราอย่างไร ในพระคัมภีร์ยากอบกำลังพูดถึงปัญญาให้เราดูพระคัมภีร์ยากอบด้วยกัน ในพระคัมภีร์ ยากอบบทที่สามเราจะอ่านข้อสิบสามไปจนถึงข้อสิบแปด นี่คือการใช้สติปัญญาทั้งหมด สองสาม
ในพวกท่านผู้ใดเป็นคนฉลาดและมีปัญญา
อืม
ก็ให้ผู้นั้นแสดงการ
ให้ผู้นั้น แสดงการประพฤติของตน
ด้วย
ด้วยพฤติกรรมอันดี มีใจอ่อนสุภาพประกอบด้วยปัญญา
แต่
แต่ถ้าท่านรู้สึกขมขื่นเพราะมีใจริษยา และมักใหญ่ไฟสูง ก็อย่าโอ้อวด และอย่าทรยศต่อความจริง ปัญญาเช่นนี้ไม่เหมือนปัญญาที่มาจากเบื้องบน แต่เป็นปัญญาอย่างโลก และเป็นโลกียวิสัย
และเป็นเช่นปีศาจ
เพราะว่าที่ใดมีความริษยา และความมักใหญ่ไฟสูง ที่นั่นก็วุ่นวาย มีการกระทำชั่วช้าลามกต่างๆเอาแค่นี้ก่อน เป็นคำถามที่ว่าวันนี้ใครเป็นคนฉลาดและมีปัญญา ปัญญาที่หนึ่งกำลังจะพูดถึง ถ้าไม่ใช่ทั้งปัญญาพูดเองทั้งหมดต้องแสดงออกมาเป็นพฤติกรรม ปัญญาแสดงออกมาเป็น เป็นพฤติกรรมพฤติกรรมก็คือการกระทำของเรา อย่างวัน เสาร์ บอกเด็กบอกว่า ให้เอาข้าวมาเองจำได้ไหมเหตุการณ์เกิดขึ้นไม่นาน เขาใช้ปัญญาเหมือนกันครับเอาข้าวมาแล้วครับแต่ก็ยังใช้ปัญญาไปเอาข้าวสุกของเราอยู่ เพราะขาดปัญญาในการจะมาข้าววันนี้มาหรือยัง มาหรือยังเช้านี้มากันหรือยัง นึ่งข้าวเจ้ากินข้าวเจ้าเอาโอ้โหเริ่มฉลาด เริ่มฉลาด กินข้าวเจ้า โอเคดีแต่เราอย่าไปเสียบไฟไว้เยอะเกิน ฉะนั้นนี่ก็คือปัญญาเห็นไหมเริ่มใช้ปัญญาแล้วไม่อยากมาข้าวเปลี่ยนจากข้าวเหนียวเป็น ข้าวเจ้าอ่าเริ่มดี แต่อย่าระวังข้าวบูดเด้ ฉะนั้นนะวันนี้บอกทุกคนนะมีสติปัญญาแต่ปัญญาแรก ที่พูดถึงนี้คือ ปัญญาที่ไม่เหมือนจากปัญญาเบื้องบน เป็นปัญญาของปีศาจเป็นปัญญาของโลกนี้เป็นปัญญาของเนื้อหนังและตัณหา บอกว่าอะไร วุ่นวาย ถ้ามันมีสิ่งใดที่ทำแล้วมันทำไมนะ วุ่นวาย เอาว่าวุ่นวาย อันนั้นบอกเลยว่าไม่ใช่ละ บอกสิไม่ใช่ละ หนึ่งวุ่นวายคืออะไรทำให้คนอื่นบ่นว่าด่าทอ ทำให้เกิดความไม่พอใจ ทำให้เกิดนู่นนี่นั่น นี่เขาเรียกว่าวุ่นอะไรละ วุ่นวายละ ลกไปหมด ทำผิด ไม่ใช่ปัญญาอย่างพระองค์ แต่เราก็ใช้มัน แต่ถ้าคนใช้ปัญญาอย่างพระเจ้าอ่านต่อสิ สองสาม
แต่ปัญญาอย่างคนนั้นบริสุทธิ์เป็นประการแรก แล้วจึงเป็นความสงบสุข สุภาพ และว่าง่าย เปี่ยมด้วยความเมตตา และผลที่ดี ไม่ลำเอียง ไม่น่าซื่อใจคด ผู้สร้างสันติสุข วางอย่างสันติ จึงได้เกี่ยวความชอบธรรม
ตรงนี้ต่างหาก ที่อยากจะให้ทุกคนกลับมามอง กลับมาคิด ปัญญาจากเบื้องบนคือปัญญาจากพระเจ้า แสดงออกเป็นความสงบสุขเป็นความสุภาพเป็นความว่างง่าย เต็มไปด้วยความรักความเมตตา ไม่น่าซื่อใจคด พูดง่ายๆคำว่ามีผลที่ดีลองพูดสิมีผลที่ดี ทำออกมาแล้วมัน ทำออกมาแล้วมัน แต่ปัญญาอย่างโลกทำออกมาแล้วมัน เอาแค่สองคำนี้ ทำออกมาแล้วมันดีหรือทำออกมาแล้วมันวุ่นวาย ต้องถามตัวเองทำออกไปเนี่ยดีไหมคิดออกไปอย่างเงี้ยดีไหมพูดออกไปอย่างเงี้ยดีไหม ถ้าดีแสดงปัญญานั้นมาจาก เบื้องบน แต่ถ้าทำออกไปแล้วมัน โอ้ยไม่ดีเลย โอ้รู้แล้วมนุษย์เริ่มใช้ปัญญาผิด ฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกทุกคน เราต้องใช้ปัญญาให้ถูกนะ บอกสิพระเจ้าให้มาแล้ว แต่เราจะใช้แบบไหน พระเจ้าให้มาไม่พอมารมาแทรกแซงความคิดอีกใช่ไหม เหมือนที่พระเจ้าให้เอวาบอกว่า ถ้าเจ้ากินเมื่อไหร่เจ้าจะทำไมวันนั้น ตายวันนั้นเลยไม่พอเกิดอะไรขึ้นอีกมารแทรกแซงความคิดเลยเจ้าจะ อย่าบอกตัวเองนะอย่าคิดเข้าข้างตัวเอง ไอ้ตัวนี้แหละสำคัญ สำคัญถ้าเราใช้ปัญญาแทรกแซงคือคิดเข้าข้างตัวเองเหมือนหนุ่มสาวชอบคิดเข้าข้างว่าโอ้ยคนนี้แน่ๆเลยใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม โอ้ยคนนี้แน่ๆเลย พระองค์เจ้าข้าคนนี้เลย คิดเข้าข้างตัวเอง แทรกแซง เหมือนเฟนคิดอ่ะมันต้องคันนั้นแน่ๆเลยแต่มันเป็นคันนั้นไหมเฟน ไอ้คันที่อยากได้มันใช่ไหม โอ้พูดอย่างดีเลยอย่างนั้นอย่างนี้ติดต่อใช้ปัญญาอย่างมากนะติดต่อผู้จัดการที่กัน นู่นแทนที่จะได้อยู่นี่ไปเอา ควาไก่ควา บางทีเราแทรกแซง ปัญญาของพระเจ้าไม่ต้องไปโทษถึงมารหรอกตัวเรานี่แหละ จนพระเยซูบอกเปโตรว่าอะไร ลืม เจ้า เจ้าคิดอย่างคนมิได้ จำข้อนี้ไว้ แสดงว่าถ้าพระเจ้าบอกเปโตรอย่างนั้นแสดงว่าสติปัญญาของ เปโตรนั้นมีทั้งของตนเองและของ ของพระเจ้าเจ้าคิดอย่างคนเจ้ามิได้คิดอย่างพระเจ้า เห็นไหม พระเยซูไม่แทรกความคิดพระองค์แต่พระองค์ได้สำแดงความคิดของพระองค์ให้พระเจ้าเห็นบอกว่าถ้าเป็นได้ให้อะไรนะ ให้ถ้วยนี้เลื่อนไปแต่ อย่าให้เป็นไปตามใจปรารถนานี่พระองค์ก็แทรกความคิดเหมือนกันนะแต่พระองค์ไม่ทำตามสิ่งที่พระองค์คิด พระองค์ยังมุ่งประเด็นไปถึงพระปัญญาของพระเจ้า ใช่ไหมใช่ อย่าคิดอย่างคน คนที่คิดอย่างคนมีอีกหนึ่งคนคือใครนาอะไร นามานนามานบอกว่าอะไรเราคิดว่าท่านจะ มาโบกไม้โบกมือ แต่ไม่ ปัญญาของพระเจ้าจง ไปจุ่ม เจ็ดหนสะอาด โยเซฟเป็นคนหนึ่งที่ใช้ปัญญาจากพระเจ้าจนไปบอก ฟาโรห์บอกว่าอะไรขอให้ท่านตั้งคนที่มี ความคิดดีสติปัญญา ให้เขาจัดเก็บอาหารไว้ในปีที่อุดมสมบูรณ์กี่ส่วน หนึ่งในห้าส่วน และจะพอใช้ตลอดไปเจ็ดปีที่แห้งแล้ง บอกแล้วพระเจ้าไม่ได้ให้แค่ชีวิตพระเจ้าไม่ได้ให้แค่พระวิญญาณแต่พระเจ้าให้อะไรแก่เราด้วย ปัญญาแก่เรา ถ้าพระเจ้าให้ปัญญาแก่เรา เราต้องใช้ปัญญาอย่างพระเจ้า มีเยอะที่จะพูด แต่ไม่พูดละด้วยเวลาอันจำกัด ก็อยากจะบอกทุกคนอย่างนี้เพราะเราจะต้องใช้เวลาตอนเช้า เพื่อแก่การอธิษฐานด้วย ไม่ใช่แค่ร้องเพลงสรรเสริญทำให้ครบนะ ร้องเพลงสรรเสริญ สักบทเพลง พระวจนะคำและอธิษฐาน คราวนี้การที่เราจะมาประชุมตอนเช้าเนี่ยให้ทำแบบพี่ก็คือคนเดียวยิงยาวเลย ตั้งแต่พา นมัสการตอนแรกอธิษฐานก่อนแล้วก็นมัสการแล้วก็พระคำแล้วจบท้ายด้วยการ อธิษฐานเป็นหัวข้อหัวข้อหัวข้อ เราจะฝึกกันแบบใหม่ ตอนเย็นคนที่เคยนำประชุมเด็กๆหยุดนะฮะแต่คนที่เคยนำประชุมแบ่งกันจะไปนำอธิษฐานตอนไหน ตอนอะไรแทนตอนเย็นแทนตอนเย็นไม่มีพระคำเดี๋ยวเราจะวันนี้จะเริ่มเดี๋ยวบอยคุยกับพี่แป๊บ จะเริ่มมุ้ยนั่นแหละพวกนี้คนแรกเลยไม่ต้องฮื้อเลยพี่บอกแล้ว แต่งตัวมาสวยขนาดนี้ก็มุ้ยคนแรกแล้ว หมดนี่ตัวมุ้ยแต่งตัวสวยสุดแล้วนะเนี่ย ฉะนั้นพรุ่งนี้นะครับ วัดอะไรไม่วัดแล้วของแท้เลยพรุ่งนี้นะซ้อมซ้อม หกโมงไม่เกินหกโมงสี่สิบ นะ ใครมาไม่มาข้าพเจ้าข้าแต่พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดจะนมัสการกับเก้าอี้ก็ไม่รู้นะ จะได้เข้าใจเสร็จแล้วก็หนึ่งบทเพลง ไม่ต้องไปร้องไม่ต้องร้องเพลงฆ่าเวลาบอกถึงสิไม่ต้องร้องเพลงฆ่าเวลา ให้ฆ่าเวลาไปเรื่อยๆให้มันหมดเอาแบบนมัสการฟื้นฟูเราไม่ได้มาร้องเพลงเฉยๆเป็นไงกับข้าวมีทั้งเผ็ดทั้งจืดมีทั้งทอดจะกินอย่างเดียวไหม ไม่แล้วก็พระวจนะคำประมาณสิบห้านาที หรือไม่เกินยี่สิบนาทีแล้วก็อธิษฐานประมาณสิบนาที ไม่ต้องมาฮะละมุ้ยแต่งตัวงามกว่ามูเมื่อในโตนะคนอื่นเขาบอกพร้อมจากคน โตฮะนะ แล้วก็เดี๋ยวจะจัดเวรให้โอ้โหจับหัวใจคืนนี้นอนไม่หลับ ดีไม่เอาวันเปิดเทอมเนาะ <laughs> อ่ะแล้วเดี๋ยวแต่ถ้าจัดเวรไปถ้ามันเวรชนอะไรเดี๋ยวก็สลับให้หน่อย นะครับถ้าเวรชนใครไปตลาดอะไรยังไงเดี๋ยว สลับให้หน่อยเดี๋ยววันนี้จะนั่งจัดเวรนิดนึงว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ฉะนั้นตอนเช้าแค่กี่คนครับ อันนี้ผู้ใหญ่ด้วยนะคราวนี้จะเริ่มนะมีทั้งผู้ใหญ่แล้วก็ทุกคนนะที่ทุกคนที่มีที่สามารถมาตรงนี้ได้แล้วก็ตอน เย็นก็จะตั้งเวรให้ร้องเพลงอธิษฐานแต่เราจะอธิษฐานหนึ่งเรื่องด้วยกันนะครับโควิดจบแล้วเราขอบคุณพระเจ้าแล้วแต่หนึ่งเรื่องตอนนี้มีสิ่งใหม่เกิดขึ้น คือ ความแห้งแล้งในฤดูฝน คือตอนนี้ ไม่ได้ฟังพยากรณ์อากาศแต่ดูแล้วของจริงแล้วเพราะว่าอะไร สิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ที่ไม่เคยแห้งเลยแห้งแล้ว ใช้น้ำไม่ได้แล้ว จากเป็นล้านล้านลูกบาศก์เมตรตอนนี้เหลือร้อย หลักล้านเป็นเหลือหลักร้อย น้ำไม่สามารถดึงออกจากเขื่อนได้แล้วเพราะเป็นน้ำที่ตกตะกอน คือมันเป็นน้ำก้นบ่อนะเคยเราเคยมีน้ำก้นบ่อแล้วมีตะกอนไหมสูบเท่าไหร่ก็มีแต่ขี้เลนขี้ตมขี้โคลน ยังมาอัศจรรย์ไอ้สัตว์ <laughs> ใครอัศจรรย์บ้างผมยังอัศจรรย์อยู่เลยคนอื่นแห้งไอ้นี่น้ำเต็มเลยเราไอ้ลา ดูนะและทุกอย่างทันเวลาพอดีนะ ทำตอนนี้น้ำจะมาไหม <laughs> อธิษฐาน เราอธิษฐานได้อย่างเดียว นะมีหนึ่งเรื่องที่จะอธิษฐาน เราไม่ได้อาจารย์แม่เคยพาเราอธิษฐานจำได้ไหมอธิษฐานจนน้ำเกือบท่วมเมืองเลยจำได้ไหมเกือบท่วมนะท่วมไปแล้วบางส่วนจำได้ไหม แต่เราไม่ใช่แค่นั้นเราต้องอธิษฐานเผื่อประเทศไทยด้วย อย่าอธิษฐานอวยพรแค่เราบอกสิอย่าอธิษฐานอวยพรแค่เรา ประเทศไทยนะหมดไปแล้วนะโควิดแต่ตอนนี้อินเดีย มโหฬารเลยแต่ถามว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นมันเข้าประเทศมาได้ไหม ได้เราต้องขอพระเจ้าป้องกัน อีก เมื่อเราปลอดภัยเราก็ขอพระเจ้าป้องกัน หลังส่วนใหญ่คนหายไข้แล้วเขามักจะไม่บอกอย่าคุณอย่าไปตากฝนนะจำได้ไหมคุณอย่าไปอยู่ในอากาศที่เย็นใช่ไหมให้ทำตัวอบอุ่นตลอดเวลาจำได้ไหมหลังหลังจากเราหายไข้เราจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม นั่นคือต่อมาคือการป้องอะไรละ ป้องกันขอให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าป้องกันเราด้วย ไม่ใช่ป้องกันจากคนของเรานะป้องกันจากสิ่งที่มันจะเข้ามาในประเทศนะเวลานี้ เพราะเดี๋ยวการขนส่งก็จะเริ่มเปิดละ การท่องเที่ยวก็จะเริ่มเปิดละ คลายล็อกต่างๆเริ่มเริ่มดีขึ้นละ เขาบอกว่ามันยังไม่มีการระบาดหรอกรอบสองแต่ ป้องกันไว้ก็ดีกว่า อย่านั่งแบบนี้เออ ดังนั้นวันนี้นะครับเหลือเวลาอีกนิดเดียวให้ทุกคนอธิษฐานหนึ่งขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำก่อน ให้เราได้อธิษฐานตอบสนองพระคำในเรื่องการใช้สติปัญญา ให้เราได้ขอพระเจ้าเมตตาเราทุกคน ขอพระเจ้าอวยพรให้เราทั้งหลายอยู่ในอำนาจของพระองค์ อยู่ในปัญญาของพระเจ้าให้เราอธิษฐานจริงๆครับอย่าแค่นั่งหลับตาแต่เราได้อธิษฐานจะสั้นจะยาวไม่ใช่สำคัญถ้าใครอธิษฐานจบแล้วก็ให้นั่งสงบใจแต่เราใช้เวลานี้ได้อธิษฐานต่อพระเจ้า และที่สำคัญให้เราขอปัญญาจากเบื้องบนด้วย ให้เราขอปัญญาที่จะแสดงออกมา เป็นพฤติกรรมอันดี เป็นผลที่ดี ขอพระเจ้านำพาอวยพร เราข้าทั้งหลายเชื่อหวังและวางใจ เราข้าทั้งหลายขอบคุณพระเจ้าทุกวัน พวกหลายเชื่อ พระองค์เจ้าข้า และเวลานี้ครับขอให้เราอธิษฐานเผื่องานไว้อาลัยในวันนี้ที่จะไปสุสานที่ผางาม ขอให้ทุกอย่างนั้นราบรื่นถวายเกียรติพระเจ้า ขอพระเจ้าเมตตา เราข้างไหลอย่างหวังใจในพระองค์ และเราไหลยังเชื่อในพระองค์ทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรครอบครัวผู้ ที่สูญเสียผู้เป็นที่รักคือคุณ แม่บุญสอน ก็ขอพระเจ้าอวยพรคุ้มครองความคิดชีวิตจิตใจอวยพรวันนี้การจะร่วมประชุมและอีกหนึ่งเรื่องครับให้เราได้อธิษฐานขอพระพร ในเรื่องของ ความแห้งแล้งในหน้าฝนอย่าให้เกิดขึ้น พระเจ้าเมตตาอย่าให้มีความแห้งแล้งในหน้าฝน ขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งที่พระองค์ทรงสำแดงให้เห็นว่าน้ำหลังโบสถ์ก็มีเต็มสระจริงๆขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าสำแดงความรักของพระองค์แก่เราข้าพระองค์ทั้งหลาย แล้วขอพระเจ้าอวยพร ให้ ทุกจังหวัดในประเทศไทยพ้นจากวิกฤตความแห้งแล้ง ให้เราอธิษฐานเผื่อโรงเรียนสักคริสเตียนครับที่จะต้องเจาะบาดาลอีกครั้งหนึ่งใช้งบประมาณมากเพื่อได้น้ำมาอย่างเพียงพอลึกลงไปมากกว่าสองร้อยเมตรที่จะต้องทำก็ขอพระเจ้าเมตตาช่วย พระองค์เจ้าข้าไม่ว่ารถอุตสาหกรรมนั้นที่จะมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัปดาห์นี้เจาะบาดาลให้แล้วเสร็จขอการอวยพรจากพระเจ้า ขอความเมตตาจากพระองค์ พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดพระเจ้าทำไม่ได้ พระเจ้าได้ทำแล้วพระเจ้าได้สามารถอวยพรน้ำจากหินแข็งได้ให้กับประชาชนอิสราเอลชั้นใดดินอ่อนๆพระเจ้าก็ประทานน้ำได้ ฟ้านุ่มนวลพระเจ้าก็ประทานฝนได้ เราข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อในพระองค์ แล้วเวลานี้ครับให้เราอธิษฐานขอการปกป้องคุ้มครองประเทศไทย อย่าให้เชื้อ โรคโควิดที่มาจากต่างประเทศนั้นเข้ามาอีกต่อไป ให้เราได้อธิษฐานขอต่อพระองค์ให้เราข้างหลายเป็นคนไทยที่จะกลับมาใช้ชีวิตปกติ โอ้และให้เราอธิษฐานเผื่อโรงเรียนด้วยที่กำลังจะเปิดเทอมให้โรงเรียนนั้นสามารถมีทางออกได้ในการที่นักเรียนจะมาครบทุกคน ขอพระเจ้าเมตตาพระองค์เจ้าข้า หลายอย่างเกิดขึ้นมากมาย ขอพระเจ้าช่วยประเทศไทยให้พ้นจากวิกฤต ขอพระเจ้าทรงช่วยให้โรงเรียนเปิดมาเป็นปกติได้อย่างรวดเร็ว ให้เราอธิษฐานขอความรวดเร็วจากพระเจ้า กลับมาเป็นปกติอย่าให้รัฐบาลออกกฎ ที่จะต้องทำให้เราทั้งหลายทำงานอย่างหนักใจ พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงช่วยประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราทั้งหลายและอธิษฐานเผื่อเรื่องสุดท้ายครับอธิษฐานเผื่อเรื่องการที่เราจะจัดประชุมเช้าเย็นให้เรานั้นได้เติบโตขึ้นอธิษฐานเผื่อทุกคนที่จะลุกขึ้นมาเข้มแข็ง ลุกขึ้นมาให้เติบโตลุกมาที่มีพระคำ มีคำอธิษฐานและมีบทเพลงแห่งการสรรเสริญ เราข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่เล่นเล่นอีกต่อไป บัดนี้เราทั้งหลายเป็นผู้ใหญ่แล้ว เราข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อ หลายคนอาจจะ เพิ่งเริ่มต้นในการที่จะเริ่มต้นพูดเรื่องราวนำคนอื่นนมัสการอธิษฐานแต่ขอพระเจ้าใส่ความชื่นชมยินดีและความกล้าหาญแก่เราข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อเราทั้งหลายจะเป็นความภูมิใจของผู้รับใช้ของพระองค์ เพื่อเราทั้งหลายจะเป็นศักดิ์ศรีและเป็นมงกุฎของผู้รับใช้ของพระองค์ที่จะได้เห็นว่าเราทั้งหลายเป็นคนใช้การได้ จนกว่าวันพระองค์เสด็จกลับมา ขอพระพรขอบคุณพระองค์ในเช้าวันใหม่ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน สรรเสริญพระเจ้าผู้ อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้า เหล่าประชากร สรรเสริญองค์พระบิดา พระ บุตร สรรเสริญพระวิญ ญาณบ ริ สุทธิ์ อาเมน โอ้สามสิบเก้าแม่พอดีเป๊ะ ใช้เวลาประมาณนี้นะครับในการงานตอนเช้าเพื่อเราจะต้องมีภารกิจอื่นๆด้วย นะครับให้พอดีนะครับอ่าใช้พรครับ